ขอแค่กองพลร่มเพียงกองพลเดียว ผมจะยึดเมืองกรอสนีให้ดูภายในสองชั่วโมง นี่คือคำโอ้อวดของนายพาเวล กราเชฟ รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ความมั่นใจของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลก เพราะในขณะนั้นเนี่ยรัสเซียคือมหาอำนาจที่สืบทอดกองทัพอันเกรียงไกรมาจากสหภาพโซเวียต ส่วนคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ใช่สหรัฐอเมริกาหรือมหาอำนาจตะวันตกแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงดินแดนเล็กๆในเทือกเขาคอเคซัสที่มีชื่อว่าเชเชน แต่ความเป็นจริงเนี่ยกลับโหดร้าย สองชั่วโมงกลายเป็นสองปี กองทัพรัสเซียไม่ได้เดินขบวนเข้าสู่ชัยชนะ แต่เป็นการเดินเท้าเข้าสู่กับดักมรณะที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซียยุคใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปแกะรอยเรื่องราวของความพ่ายแพ้ของพญาหมีขาวในสวนหลังบ้านของตัวเอง นั่นก็คือเหตุการณ์สงครามเชเชนครั้งที่หนึ่ง สงครามที่สอนให้โลกรู้ว่าทำไมกองทัพที่ใหญ่กว่าถึงสามารถแพ้สงครามกองโจรของกองกำลังที่เล็กกว่าหลายเท่าได้ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเรื่องราวของสงครามเชเชนครั้งที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ บทที่หนึ่งเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของปูมหลังความแค้นที่ฝังลึกในอิชคีเรียกันก่อน ก่อนจะไปดูเรื่องราวของการต่อสู้ในสงครามนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคนเชเชนถึงสู้แบบถวายหัวในสงครามครั้งนี้ ดินแดนแห่งนี้เนี่ยนะครับผมเรียกตัวเองว่าสาธารณรัฐเชเชนแห่งอิชคีเรีย หรือที่เราอาจจะรู้จักกันในชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าเชชเนีย พื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่บนเทือกเขาคอเคซัสเหนือ เป็นด่านหน้าระหว่างรัสเซียกับภูมิภาคตะวันออกกลาง ชาวเชเชนเนี่ยเป็นมุสลิมนะครับผมที่มีวัฒนธรรมนักรบเข้มข้น และไม่เคยยอมรับอำนาจของรัสเซียอย่างแท้จริง มานับร้อยร้อยปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ที่จักรวรรดิรัสเซียได้ผนวกรวมดินแดนเชชเนียไป คนเชเชนเขาก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเนี่ยนะครับผมเป็นชาวรัสเซียแต่อย่างใด ถึงจะมีความขัดแย้งเนี่ยแต่ก็ยังอยู่ร่วมกันได้ จนกระทั่งถึงจุดแตกหักที่แท้จริงเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยผู้นำสหภาพโซเวียตอย่างนายโจเซฟสตาลินเนี่ยระแวงนะครับผมว่าชาวเชเชนจะทรยศ จึงสั่งทำในสิ่งที่โลกต้องตะลึงเลยคือการเนรเทศคนทั้งเผ่าพันธุ์ ทหารโซเวียตเนี่ยจับชาวเชเชนกว่า ห้าแสน ชีวิต ยัดใส่รถไฟขนสัตว์นะครับผมแล้วส่งไปทิ้งกลางทุ่งร้างในไซบีเรีย และระหว่างทางเนี่ยมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งในสาม จากความหนาวและโรคระบาด แม้พวกเขาเนี่ยจะได้กลับบ้านนะครับผมในอีก สิบสาม ปีต่อมา แต่ความทรงจำที่ว่ารัสเซียเนี่ยพยายามจะลบเผ่าพันธุ์พวกเขาหายไปจากโลกเนี่ยนะครับผมยังคงฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ พวกเขา พวกเขาเนี่ยก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับผมได้แต่กัดฟันรอด้วยความเกลียดชังจนกระทั่งนะครับผมเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พลตรีซกคาดูคาเยฟอดีตนายทหารเชื้อสายเชเชนที่แฝงตัวอยู่ในกองทัพโซเวียตเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นผู้นำชาวเชเชนและประกาศเอกราชทันทีซึ่งสำหรับพวกเขาเนี่ยอิสรภาพเนี่ยนะครับผมหมายถึงความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์พวกเขาเลยซึ่งบอกเป็น background สำหรับคนที่ไม่รู้นะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ช่วงที่โซเวียตล่มสลายเนี่ยเป็นช่วงที่นะครับผมส่งไม้ต่อไปสู่ประเทศรัสเซียอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีหลากหลายพื้นที่ภายในโซเวียตนะครับผมคือโซเวียตเนี่ยเป็นสหภาพใช่ไหมซึ่งในสหภาพนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสาธารณรัฐหรือ Republic ที่ประกอบรวมกันนะครับผมอยู่ สิบห้า สาธารณรัฐก่อนที่โซเวียตจะล่มสลายซึ่งพอโซเวียตล่มสลายปุ๊บเนี่ยสาธารณรัฐต่างๆเนี่ยก็ทำการประกาศเอกราชตั้งเป็นประเทศของตัวเองขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานเบลารุสนะครับผมเอสโตเนียยูเครนและอื่นๆอีกมากมายแต่กลับกลายเป็นว่านะครับผมเชชเนียเนี่ยถึงแม้จะมีชื่อว่าสาธารณรัฐก็จริงแต่ศักดิ์เนี่ยนะครับผมจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะมันไม่เท่ากับ สิบห้า สาธารณรัฐหลักเพราะทางเทคนิคแล้วเนี่ยเชชเนียเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตครับทางเทคนิคแล้วเชชเนียเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตรัสเซียหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือตัวประเทศรัสเซียเนี่ยแหละด้วยเหตุนี้ตามรัฐธรรมนูญใหม่ของรัสเซียเนี่ยเชเชนเนี่ยนะครับผมเลยไม่มีสิทธิ์แยกประเทศเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอยู่แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผู้นำของเชเชนเนี่ยก็ไม่สนใจและประกาศเอกราชอยู่ดีนี่เนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างมอสโกภายใต้การนำของนายบอริสเยลซินผู้นำของรัสเซียในตอนนั้นยอมรับไม่ได้นะครับผมเพราะกลัวว่าจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า domino effect เมื่อมีรัฐหนึ่งเนี่ยประกาศเอกราชได้ก็จะมีรัฐอื่นๆนะครับผมที่อยากแยกตัวออกไปจากรัสเซียและอีกเหตุผลหนึ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือเชชเนียเนี่ยเป็นทางผ่านของท่อส่งน้ำมันที่มีความสำคัญต่อรัสเซียมากมายมหาศาลเลยบอริสเยลซินเนี่ยนะครับผมก็เลยพยายามที่จะเจรจาไม่ให้ชาวเชเชนเนี่ยแยกประเทศแต่ก็ไม่สำเร็จเยลซินที่กำลังคะแนนนิยมตกต่ำนะครับผมทั้งสหภาพโซเวียตล่มสลายเรื่องของสาธารณรัฐต่างๆที่แยกตัวออกไปและรวมไปถึงกบฏเชเชนเนี่ยเขาจึงใช้วิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดในการเรียกคะแนนนิยมนั่นก็คือการสร้างสงครามที่เขาเชื่อว่าจะเป็นสงครามสั้นๆชนะใสๆเหมือนที่นายพลปาเวลกราเชฟบอกว่าผมจะยึดเมืองกรอสนีซึ่งก็เป็นเมืองหลักของชาวเชเชนเนี่ยให้ดูนะครับผมภายในสองชั่วโมงเมื่อตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่กองทัพรัสเซียเนี่ยได้เคลื่อนพลบุกเชชเนียนะครับผมแต่ฝันร้ายที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มขึ้นนะครับผมในคืนวันปีใหม่ที่เขาจะเรียกเหตุการณ์นี้กันว่า The New Year Eve Massacre การสังหารโหดคืนปีใหม่นั่นเองรัสเซียเนี่ยได้ส่งกองทัพรถถังและยานเกราะลำเลียงพลนะครับผมที่นำโดยกองพลน้อยฐานราบยานยนต์ที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด หรือที่มีชื่อว่าไมคอปบริเกดเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงกรอสนีนะครับผมอย่างอุกอาจพวกเขาเนี่ยขับรถถังเข้าไปในถนนที่แคบๆที่รายล้อมด้วยตึกสูงโดยที่คิดกันว่านะครับผมข้าศึกเนี่ยจะวิ่งหนีเมื่อเห็นรถถังของพวกเขาแต่เปล่าเลยนะครับชาวเชเชนไม่ได้หนีพวกเขาเนี่ยดักรออยู่ทุกซอกทุกมุมและเริ่มปฏิบัติการ Hunter Killer หรือการล่ารถถังนั่นเองด้วยความที่นักรบเชเชนเนี่ยก็มีอาวุธในคลังที่เหลือมาจากสมัยโซเวียตเนี่ยไม่ต่างอะไรเลยกับกองทัพรัสเซียนะครับผมในเรื่องของคุณภาพและเทคโนโลยีพวกเขาเนี่ยได้ใช้จรวด อาร์ พี จี ในการยิงรถถังคันหน้าสุดและคันหลังสุดของขบวนทำให้รถถังยานเกราะคันอื่นๆเนี่ยขยับไปไหนไม่ได้และติดแงกอยู่กลางถนนเหมือนเป็นเป้านิ่งนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมด้วยความเป็นสงคราม Urban Warfare รบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยรถถังและยานเกราะของรัสเซียถูกออกแบบมาให้ประจันบานนะครับผมและต่อสู้ในพื้นที่ที่ราบที่เป็นทุ่งทำให้ปืนใหญ่ของยานเกราะเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถเงยปากกระบอกยิงขึ้นตึกสูงในระยะใกล้ได้นักรบเชเชนเนี่ยจึงได้ระดมยิงนะครับผมอาวุธของพวกเขาเนี่ยจรวดปืนกลต่างๆจากชั้นบนของตึกลงมาที่ด้านบนนะครับผมของป้อมปืนรถถังซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุดเหตุการณ์นี้เนี่ยจึงกลายมาเป็นนะครับผมการสังหารหมู่ทหารรัสเซียเนี่ยถูกตัดขาดนะครับผมวิทยุขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวังพันเอกอีวานซาวินนะครับผมผบ.กองพลน้อยที่หนึ่งสามหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวหอกในการบุกเมืองกรอสนีเนี่ยนะครับผมก็ได้เสียชีวิตพร้อมกับลูกน้องของเขาเกือบทั้งกองพลนี่เนี่ยเป็นเหตุการณ์เพียงแค่คืนเดียวนะครับผมกองพลน้อยอันเกรียงไกรของรัสเซียเนี่ยถูกละลายหายไปหมดรถถังยี่สิบคันและยานเกราะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคันเนี่ยกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ลุกไหม้เมื่อทางรัสเซียเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วเนี่ยนะครับผมเลยเปลี่ยนและเมื่อรู้ว่าบุกเข้าไปในเมืองตรงๆไม่ได้ผลรัสเซียจึงเปลี่ยนมาใช้ยุทธวิธี Brute Force หรือคือการใช้ปืนใหญ่และเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยถล่มปูพรมเมืองกรอสนีอย่างบ้าคลั่งจนเมืองเนี่ยราบเป็นหน้ากลองเหมือนสมัยสงครามโลกรัสเซียเนี่ยยึดซากเมืองได้นะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของพลเรือนนับหมื่นที่อาศัยอยู่ในเมืองแต่ใช่ว่ายึดเมืองหลวงได้แล้วสงครามจะสงบลงนักรบเชเชนไม่ยอมแพ้นะครับผมพวกเขาเนี่ยถอยขึ้นเขาและเปลี่ยนมาทำสงครามกองโจรเต็มรูปแบบแทนวิธีการหลักเนี่ยก็คือการซุ่มโจมตีนะครับผมขบวนเสบียงที่ต้องผ่านเทือกเขาคอเคซัสนะครับผมกลายมาเป็นเหมือนเป้าซ้อมยิงสบายๆนอกจากนี้ยังใช้วิธีในการนะครับผมจับตัวประกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยก็ได้มีข่าวดังเลยนะครับผมนายชามิลบาชาเยฟผู้นำกลุ่มติดอาวุธเชเชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้บุกยึดโรงพยาบาลในรัสเซียนะครับผมจับตัวประกันไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนและบีบให้รัสเซียเนี่ยต้องยอมเจรจาหยุดยิงซึ่งถือเป็นการตบหน้ามหาอำนาจอย่างรัสเซียอย่างรุนแรงจนกระทั่งนะครับผมในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ตอกฝาโลงในสงครามเชเชนครั้งที่หนึ่งนี้เลยในช่วงเดือนสิงหาคมปีนั้นเนี่ยนะครับขณะที่รัสเซียคิดว่าคุมสถานการณ์ในเมืองกรอสนีได้อย่างอยู่หมัดและกองกำลังเชเชนเนี่ยได้เปิดฉากนะครับผมปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Jihad นักรบเชเชนหลายพันคนเนี่ยแทรกซึมกลับเข้ามาในเมืองกรอสนีเตรียมการเปิดฉากปฏิบัติการครั้งสุดท้ายในสงครามเมื่อได้สัญญาณเนี่ยนักรบเชเชนที่แทรกซึมในเมืองกรอสนีก็ได้เปิดฉากนะครับผมทำการโจมตีตัดขาดและปิดล้อมกองทหารรัสเซียที่มีจำนวนมากกว่าโดนขังไว้ในเมืองนะครับผมกลายเป็นหนูติดจันเมื่อกองทัพรัสเซียรู้เรื่องเนี่ยก็พยายามจะส่งกำลังเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกซุ่มโจมตีนะครับผมจนเสียหายหนักเลยเมื่อสถานการณ์เข้าตาจนแล้วทางกองทัพรัสเซียเนี่ยรู้เลยว่าการจะส่งกำลังเข้าไปเพื่อปลดแอกนะครับผมกอบกู้ยึดเมืองและช่วยเหลือทหารที่ติดอยู่ในกรอสนีมาได้เนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาลที่ไม่คุ้มอีกต่อไปรัสเซียจึงไม่มีทางเลือกอื่นนะครับผมนอกจากยอมรับความจริงว่าเราได้แพ้สงครามครั้งนี้แล้ววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกรัสเซียจำใจลงนามในสนธิสัญญาคาซาวิยุทธนะครับผมหรือคาซาฟยุทธ Accord เนื้อหาในสนธิสัญญานั้นเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับผมกองทัพรัสเซียต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากเชเชนสอง เชเชนเนี่ยนะครับผมจะได้รับเอกราชโดยพฤตินัยหมายถึงยังไงโดยพฤตินัยเนี่ยอธิบายง่ายๆเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยชาวเชเชนจะมีอำนาจในการปกครองตัวเองได้อย่างอิสระปราศจากการแทรกแซงโดยรัสเซียแต่ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการยอมรับเชเชนว่าเป็นประเทศนะครับผมเหมือนกับสาธารณรัฐอื่นๆที่แยกตัวออกไปและสามเนี่ยนะครับผมก็คือต้องยุติความรุนแรงทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องหยุดยิงและแลกเปลี่ยนเฉลยศึกแบบทั้งหมดเลยสำหรับชาวเชเชนแล้วเนี่ยนี่เนี่ยนะครับผมถือเป็นวันแห่งชัยชนะพวกเขาเนี่ยมองว่าการที่รัสเซียถอนทหารคือการยอมแพ้แล้วก็เริ่มนะครับผมทำตัวเหมือนกับเป็นประเทศเอกราชทันทีแต่สำหรับรัสเซียเนี่ยหารู้ไหมนะครับผมว่านี่เนี่ยเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นมันเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแผลสดนะครับผมที่ทั้งทหารสุดโต่งนะครับผมและกลุ่มชาตินิยมของรัสเซียเนี่ยรับไม่ได้พวกเขาเนี่ยรอคอยนะครับผมว่าวันหนึ่งเนี่ยจะกลับมาทำสงครามล้างตาล้างแค้นกบฏเชเชนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคนที่เรารู้จักกันอย่างดีเลยนะครับผมอย่างนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้ที่จะก้าวขึ้นมามีอำนาจและปกครองรัสเซียในเวลาต่อมาซึ่งสงครามเชเชนครั้งที่สองก็คือผลงานแรกๆของปูตินเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องราวของสงครามเชเชนครั้งที่สองกันต่อนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ